กี้พอโมบอกว่าให้เข้าไปสองมือหยิ่นเขาลุกมาปกป้องเลยนะโอ
เพราะยายวอเป็นคนถาม
ไม่ใช่จ้ะ
เขาไม่ลุกมาปกป้
อ๋อ
้ย
องค่ะจะลุกมาสมน้ำหน้าค่ะ
ไม่ เขาจะเอาเท้าผมไปใส่อีกเป็นสาม
ผมรู้มากดให้เลยฮะ
อย่าดิ
มานั่งงาน
หยิ่นเอามือเดียวพอลูกเดี๋ยวหนูโดน
ใช่จ้ะ
เจ็บมันเจ็บ
ใช่จ้ะโอ้ย
อุ้ย
เอาดีเข้าตัว
อุ้ยใส่ไปสองมือเดี๋ยวนี้
อย่า
สองมือ
ยิน
ใส่เข้าไป
ทัวร์ลงแน่
อย่า
ผมทีมคุณหรือเปล่าเนี่ย
จีน่าทัวร์ลงแน่
จีทัวร์มาลงมาจอดหน้าบ้านจีน่าเลยจ้ะ ยินถามว่าอะไรจ๊ะ
คุณเนี่ย เชื่อว่าหัวหน้าทีมคุณจะพาทีมคุณชนะ
เออ
จริงหรือเปล่า
แน่นอนที่สุดครับ
พูดออกไปจ้ะ เธอพูดจริงไม่มีการช็อต
จริง ผมบอกเลยว่า ผมเห็นเนี่ยผมเห็นแววเขาตั้งแต่เข้ามาแล้วว่า
ล็อกแรกล็อกแรก
ชนะชัวร์
จากใจไม่ช็อต
จากใจ
ไม่ช็อตจ้ะ
เห็นไหม ใครมั่นใจในตัวฉันค่ะ
แป๊บนึงกล้ามั่นใจไปได้ยังไง
แต่ตาเขาล็อกแรกนะ
ฮะ
กล้ามั่นใจไปได้ยังไง
แสบมือเหรอลูก
ไม่ผมมั่นใจในตัวเอง
เขาไม่ได้มั่นใจตัวเธอ